กในมือคุณ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะนอกเหนือจากผลประกอบการไตรมาสที่สามที่จับตากันในตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วนะคะยังติดตามการเกี่ยวกับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศด้วยอย่างล่าสุดค่ะอังกฤษเองนะคะเตรียมที่จะยุติโครงการซื้อคืนพันธบัตรนะคะหลังจากที่ระบุบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยพยุงหรือว่าแทรกแซงค่าเงินแล้วมันก็จะสิ้นสุดการในวันที่สิบสี่
ค่ะ อืม
ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็มีประเด็นที่ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้เศรษฐกิจอังกฤษนั้นเผชิญภาวะถดถอยแล้วในเดือนสิงหาคมแล้วค่ะเป็นภาวะการถดถอยที่ไม่คาดคิดนะคะโดยอัตราการเติบโตนั้นออกมาอยู่ที่ระดับศูนย์ก็คือไม่เติบโตเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องบอกว่าอังกฤษนั้นอาจจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะคะ ต้องติดตามกันเพราะว่าทั้งตัวเลข จี ดี พี หรือว่าแม้แต่ค่าเงินของเขาเองก็ยังคงผันผวนด้วยนะคะ
อืม
ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ ต้องบอกว่า สอง วันที่เหลือนะคะ ก็มีการหยุดการทำการกันไป ดังนั้นวันนี้มาตรวจสอบกันสักนิดนึงค่ะ ตอนเช้าต้องบอกว่าปิดตลาดเนี่ยปรับบวกขึ้นมาได้ แต่พอตอนเย็นปิดตลาดนะคะ
ค่ะ
ก็มีแรงปรับตัวย่อลงไปค่ะ ยังคงจับตาในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะมีการประกาศกันในค่ำคืนพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่านักวิเคราะห์บอกนะคะว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐน้อยกว่าเดือนที่ผ่านมาที่อยู่ที่
อืม
แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้ามากกว่าตลาดก็น่าจะมีการปรับตัวย่อลงไปกันได้นะคะ ดังนั้นยังคงต้องติดตามกัน และวันนี้ต่างชาติก็ยังคงขายออกไปกันด้วยค่ะ
เป็นตัวเลขที่จะกำหนดนะคะแนวโน้มความแข็งกร้าวของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะหนึ่งในประเด็นที่กังวลใจหลังจากที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอย่างแข็งกร้าวเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากนั่นก็คือการกดให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวหรือว่าจ่อภาวะถดถอยละค่ะซึ่งทางด้านของผู้นำของสหรัฐอเมริกาเองออกมาระบุนะคะบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นนะคะเผชิญภาวะถดถอยเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยค่ะโดยทางด้านของคุณโจไบเดนเองได้ออกมากล่าวในเรื่องนี้นะคะพร้อมกับย้ำถึงนโยบายในการจัดการเงินเฟ้อของรัฐบาลสหรัฐด้วยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจจะถดถอยในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะแต่หากเกิดขึ้นจริงท่านระบุบอกว่าก็มีแนวโน้มที่จะถดถอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พร้อมระบุว่าผมเห็นนักวิเคราะห์พูดแบบนี้ทุก หก เดือน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้น เป็นการให้สัมภาษณ์ผ่านทางสำนักข่าวต่างประเทศอย่างช่อง ซี เอ็น เอ็น นะคะ โดยอ้างถึงการคาดการณ์เศรษฐกิจในช่วงนี้ของบรรดาธนาคารรายใหญ่ในสหรัฐ ซึ่งทางด้านของเฟดนะคะในสาขาคลิฟแลนด์ คุณรอเรนตาแมสเตอร์นะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาคลิฟแลนด์ระบุบอกว่า แม้การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายครั้งใหญ่ในปีนี้ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่เฟดก็ไม่สามารถควบคุมเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานขึ้นได้ค่ะ และจำเป็นต้องเดินหน้าในการคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปนะคะ โดยณปัจจุบันเธอระบุบอกว่าเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงแบบอย่างรากลึกนี้ เป็นปัญหาสำคัญต่อเศรษฐกิจสหรัฐ แม้อุปสงค์ด้านเศรษฐกิจชะลอตัวลงบ้าง แต่สถานการณ์ด้านอุปทานเริ่มส่งสัญญาณกระเตื้องขึ้น แต่การแก้ปัญหาเงินเฟ้อนั้นณปัจจุบันยังไม่คืบหน้าละค่ะ เป็นสิ่งที่ท้าทายต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนหน้านี้ทั้งทางด้านของคุณโจไบเดนหรือว่าแม้แต่รัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็มีการออกมาวิเคราะห์ในเรื่องของเศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็ต้องมีการออกมาขอโทษขอโพยกันด้วยนะคะที่มีการวิเคราะห์กันผิดเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องติดตามแล้วล่ะค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะไม่เข้าสู่ภาวะชะงักงานหรือว่าเศรษฐกิจถดถอยหรือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันแน่นอนเงินเฟ้อปรับสูงขึ้นนโยบายดอกเบี้ยเลยต้องมานำมาใช้กันด้วยนะคะอย่างล่าสุดเองค่ะทางด้านของแบงก์ชาติเกาหลีใต้มีการออกมาประกาศแล้วนะคะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบสิบปีค่ะขึ้นครั้งนี้นะคะ
อืม
ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของเกาหลีใต้ณปัจจุบันนี้นะคะอยู่ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะธนาคารกลางเกาหลีใต้มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่อีกรอบในวันนี้เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้ต่ำลงค่ะแม้มีความวิตกกังวลว่าอาจทำให้เศรษฐกิจเติบโตนะคะชะลอตัวมากจนเกินไปมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะคะที่อัตราดอกเบี้ยพุ่งแตะกรอบ สามเปอร์เซ็นต์ โดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งล่าสุดนะคะเป็นการปรับขึ้นครั้งที่ แปด นับตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมีการปรับขึ้นแล้วทั้งสิ้น สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะกำหนดให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับต่ำเป็นประวัติการณ์เพื่อพยุงเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ค่ะการขึ้นดอกเบี้ยในวันนี้ก็ยังเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองนะคะหลังจากปรับขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องของนโยบายการเงินต้องติดตามนะคะ อย่างวันนี้เองเงินเยนของญี่ปุ่นก็อ่อนค่าลงมาอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าครั้งที่เข้าไปแทรกแซงเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ
และแนวโน้มสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่คู่ตรงข้ามกับดอลลาร์สหรัฐณปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะการ rebound บ้าง แต่แนวโน้มก็ยังไปในทางของการอ่อนค่าหรือว่าถูกแรงเทขายแหละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะ หนึ่งในประเด็นเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะกับอุปทานหรือว่าต้นทุนพลังงานต่างๆ
ค่ะ
นั่นก็คือปัญหาของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ อย่างที่เรารายงานกันไปค่ะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านของการประชุม จี เจ็ด นั้นมีการนัดประชุมฉุกเฉิน หลังจากที่รัสเซียปูพรมในการยิงขีปนาวุธนะคะถล่มหลายเมืองในยูเครน จึงกลายเป็นประเด็นที่ จี เจ็ด นั้นไม่พึงพอใจนะคะ พร้อมกับย้ำเตือนในเรื่องของสงครามนิวเคลียร์ด้วยค่ะ โดยกรณีดังกล่าวกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดชาติหรือ จี เจ็ด ได้แก่สหราชอาณาจักร แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น และสหรัฐ รวมไปถึงสหภาพยุโรปได้เตือนรัสเซียว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์อาจก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงตามมา และยังยืนยันอีกครั้งที่จะให้การสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซีย หลังรัสเซียโจมตียูเครนเพื่อตอบโต้ปฏิบัติการของกองกำลังยูเครนเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งทำให้สะพานที่เชื่อมระหว่างรัสเซียกับแหลมไครเมียได้รับความเสียหาย โดยรัสเซียตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่บุกยูเครนในปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาความหวั่นวิตกนี้เพิ่มสูงขึ้นค่ะ หลังจากที่มีการประเมินสถานการณ์ว่ารัสเซียอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีสำหรับการโจมตีแบบจำกัดในการทำสงครามกับยูเครน ถึงขนาดที่ผู้นำของญี่ปุ่นนะคะ นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะ ระบุกับผู้สื่อข่าวว่าเราต้องไม่ทำให้ยูเครนกลายเป็นสถานที่ใหม่ในการวางระเบิดนิวเคลียร์ค่ะ
ยังคงเป็นหนังม้วนยาวนะคะสำหรับในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะที่เรายังคงเห็นความสูญเสียกันด้วยและอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ได้รับผลกระทบก็คือในเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ
สหรัฐเองนะคะเขามีแผนที่จะกำจัดนะคะจำกัดเพดานในเรื่องของการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแต่ว่าทางอินโดนีเซียค่ะมีออกมาเปิดเผยมุมมองในเรื่องนี้นะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเองมันอาจจะมีผลต่อในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ชนิดอื่นๆได้ด้วยนะคะมีการเปิดเผยการจากทางด้านของรัฐมนตรีคลังอินโดนีเซียนางศรีมุญญานีอินทราวตีค่ะบอกว่าการที่คณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐผลักดันให้มีการกำหนดเพดานราคาน้ำมันนำเข้าจากรัสเซียจะเป็นการสร้างแบบอย่างที่อาจส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆและอาจทำให้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจรุนแรงขึ้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานด้วยนะคะว่าอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอในการจำกัดเพดานราคาน้ำมันนำเข้าจากรัสเซียโดยท่านรัฐมนตรีคลังอินโดนีเซียนะคะบอกอีกด้วยนะคะว่าการจำกัดเพดานราคาน้ำมันดังกล่าวมีแนวโน้มจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก และชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปกพลัส ที่มีมติปรับลดกำลังการผลิตครั้งใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะและสร้างความผิดหวังให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนรวมถึงเป็นผลเสียนะคะต่อความพยายามที่รัฐบาลของสหรัฐนะคะจะปรับลดราคาพลังงานโลกลงก่อนถึงการเลือกตั้งกลางเทอมครั้งสำคัญด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องของการจำกัดราคาพลังงานหรือว่าน้ำมันของรัสเซียเนี่ยนะคะกลายเป็นประเด็นสำคัญแล้วค่ะซึ่งถือว่าเป็นทั้งความสัมพันธ์ระหว่างชาติยุโรปเองนะคะกับบรรดาชาติพันธมิตรต่างๆหรือแม้กระทั่งสหรัฐกับรัสเซียนะคะถึงขนาดที่ทางด้านของสหรัฐนั้นเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับเรื่องของการลดกำลังการผลิตแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปติดตามกันต่อค่ะหนึ่งเรื่องสำคัญณปัจจุบันนี้ก็คือการติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของรายประเทศ ล่าสุดที่เรารายงานกันไปนะคะว่าให้จับตาตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการประเมินกันใหม่จากทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ โดยมีการประเมินว่าเศรษฐกิจโลกนะคะจะเริ่มชะลอตัวลงในปีหน้าโดยเป็นการปรับลดประมาณการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงเหลือเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับเศรษฐกิจโลกค่ะโดยทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นั้นเปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก World Economic Outlook ปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงสู่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในรายงานระบุว่าภาวะเลวร้ายที่สุดกำลังรออยู่ข้างหน้าและประชาชนจำนวนมากจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้าอย่างแน่นอนพร้อมบ่งชี้ถึงการขยายตัวที่อ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะนอกเหนือจากช่วงที่เกิดวิกฤตการเงินการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า แล้วแต่ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะยังคงคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ที่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยในรายงานระบุบอกว่าเศรษฐกิจโลกมากกว่า หนึ่งในสาม จะเผชิญภาวะเศรษฐกิจหดตัวในปีนี้และปีหน้าขณะที่การขยายตัวของสหรัฐสหภาพยุโรปและจีนชะลอตัวลงโดยมีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกก็คือ หนึ่ง การที่รัสเซียส่งกำลังทหารโจมตียูเครน สอง วิกฤตค่าครองชีพ สาม การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งมันจะส่งผลทำให้เกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์และนิเวศวิทยาด้วยค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ มีมุมมองต่อเศรษฐกิจทั้งสหรัฐและก็ยุโรปที่ปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่าในภูมิภาคเอเชียนั้นถึงแม้ว่า จี ดี พี จะปรับลดลง แต่ว่าแนวโน้มทิศทางนั้นก็ยังคงมีการปรับตัวดีขึ้นสำหรับในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจด้วยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส เอ็ม อี Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นมีความน่าสนใจสำหรับการลงทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเองทิศทางจะเป็นอย่างไรราคาหรือว่าแม้แต่ปัญหาและอุปสรรคสำหรับการลงทุนจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ทางด้านของ Token X ค่ะมีการจัดสัมมนาดีๆสำหรับนักลงทุนค่ะ วันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
สินทรัพย์ดิจิทัลและ Tokenization กำลังก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ และสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อโลกการเงิน ภาคธุรกิจ รวมถึงระบบเศรษฐกิจแห่งโลกในอนาคต Token X หนึ่งในบริษัทภายใต้กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ จึงได้จัดงาน Tokenization Summit สองพันยี่สิบสอง by Token X ภายใต้แนวคิด Opportunities and Beyond เวทีสัมมนาด้าน Tokenization ครั้งแรกของไทย โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ มาให้ความรู้และแชร์ประสบการณ์ทุกแง่มุมของสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อวางรากฐานระบบนิเวศด้านเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย
วัตถุประสงค์ที่จัดงานนี้นะคะก็จริงๆหลักๆก็คือเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับทุกๆภาคส่วนนะคะแล้วก็อยากให้มีโอกาสที่ คนในสังคมเนี่ยได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้มาฟังประสบการณ์จากคนที่มีประสบการณ์ตรงใน field ด้วยนะคะแล้วก็จริงๆ Token X ในฐานะที่อยู่ในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยเป็น ไอ ซี โอ Portal เนี่ยก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดันตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของ digital token เนี่ยให้ก้าวต่อไปได้แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทั้งฝั่งของ Enterprise ที่จะ raise fund ทั้งเอาไปทำใน use case อื่นๆแล้วก็เป็น option ให้กับนักลงทุนในการที่จะลงทุนด้วยอะค่ะสินทรัพย์ดิจิทัลอะค่ะเป็นภาพรวมนะคะของเอ่อเรียกว่าภาพรวมทั้งหมดแต่ว่าภายใต้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันจะแบ่งออกได้เป็นคริปโตเคอเรนซีกับในส่วนของ digital token นะคะในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีกับ digital token เนี่ยต้องบอกว่าความเหมือนของมันเนี่ยคือมันเป็นหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่หลักๆส่วนมากคนจะใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีมา support เหมือนกันแต่ว่าความต่างของสองอย่างนี้ก็คือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเอาไว้ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนหรือว่าวัตถุประสงค์ของคริปโตเคอเรนซีคือใช้แทนเงินเลยนะคะแต่ในขณะที่ digital token เนี่ย วัตถุประสงค์เนี่ยสามารถเอามาเป็น Digital Representative ก็คือเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นให้ให้สิทธิ์อะไรบางอย่างกับคนที่ซื้อไป ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของการลงทุน หรือว่าสิทธิ์ในเรื่องของการแลกสินค้าหรือบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในฝั่งของ Digital Token นะคะ มันจะเป็นโทเค็นที่มี use case มีโทเค็นที่มี underlying ประกบไปกับตัวของโทเค็นด้วยค่ะ Digital Token นะคะก็สามารถที่จะประยุกต์อย่างที่เรียนว่าสามารถประยุกต์ใช้ได้กับ หลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะ อย่างที่เราเห็น use case ในประเทศไทยไปแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของ real estate หรือว่าในเรื่องของ หนังต่างๆนะคะที่ blend in ในระหว่างของ investment กับ utility แต่ว่าถ้าพูดถึง industry เนี่ยต้องบอกว่าสามารถเอาไปใช้ได้อย่างหลากหลายนะคะ industry อื่นๆ อย่างเช่นเราจะเห็นอย่าง gaming ก็มีคนเอา สินทรัพย์ดิจิทัลไปใช้มากมายนะคะคาร์บอนเครดิตเราก็จะเห็นว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาทุกวันนี้นะคะแล้วก็อย่างตัวของ โซเชียลมีเดีย art ต่างๆนะคะแล้วก็อีกมากมายเลยที่สามารถที่จะ entertainment สามารถที่จะใช้โทเค็นเป็น instrument ได้ ถ้าพูดถึงเนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวม แล้วก็ภาวะดอกเบี้ยด้วย ที่มันก็จะส่งผลให้ในตัวของ demand ของสินทรัพย์ที่คนอาจจะคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคริปโตเนี่ยคนอาจจะยังไม่ได้ก้าวเข้ามาซื้อมากนัก ถ้าเกิดว่ายังไม่เห็น เรียกว่า use case ที่ชัดเจน หรือว่าประโยชน์ที่ชัดเจนของคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าถ้าพูดถึงในฝั่งของ ดิจิ t a ลโทเค็นที่มี underlying เนี่ยเราก็คิดว่านักลงทุนเนี่ยคงจะดู เรียกว่า underlying ว่ามีประโยชน์กับเขาแค่ไหน หรือว่าเป็น underlying ที่มีความดีขนาดไหน มีคุณภาพแบบไหนนะคะ ก็คงจะมองแยกจากกันสำหรับการลงทุนก็เป็น คอนเซปต์ก็คือต้องเข้าใจในเรื่องที่เราจะลงทุนก่อนนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนเนี่ย มันมีความเสี่ยงยังไง มันมี ธรรมชาติเป็นยังไง มันมีคุณลักษณะแบบไหน แต่ว่านั่นก็เป็นการเข้าใจสิ่งที่เราจะลงทุน แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจ ตัวเราเองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรียกว่า risk appetite หรือว่ามี preference ในเรื่องของการลงทุน มีการทนต่อความเสี่ยงในเลเวลไหน เพื่อที่เราจะสามารถ allocate ในเรื่องของสัดส่วนการลงทุนได้เหมาะสม
Token X ในฐานะผู้ให้บริการด้านโทเค็นดิจิทัลแบบครบวงจร ดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นในการเป็น Tokenization Success Partner ร่วมสร้างความสำเร็จให้กับลูกค้าองค์กรชั้นนำของประเทศไทย ผ่านการนำศักยภาพด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนและโทเค็นดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ Token X หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูเชื่อมโลกปัจจุบันเข้าสู่โลกการเงินอนาคต เพื่อช่วยให้กลุ่มผู้ประกอบการ นักลงทุน ภาคธุรกิจ ตลอดจนผู้เข้าร่วมงานสามารถนำความรู้ความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาต่อยอดโอกาสทางธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆ พร้อมช่วยให้สามารถเข้าถึงโอกาสเติบโตที่ไร้ขีดจำกัดได้
ณ ปัจจุบันนี้นะคะสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะถือเป็นหนึ่งโอกาสนะคะในโลกของการลงทุนของธุรกิจ ทั้งในรูปแบบของการระดมทุนนะคะหรือว่าการขยายโอกาสการลงทุนไปสู่รูปแบบต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ท่านก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากทางด้านของ Token X ได้ละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาติดตามช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วันนี้ผมจะพาไปดูว่าเชฟเขากินอะไรกัน จะทำทั้งทีกุ้งมันต้องตัวโทนี่ หลังครัวเนี่ยต้องกินง่ายเร็วและสำคัญต้องอร่อยด้วย สปาเกตตี้กุ้งซอสต้มยำหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ง่าย อร่อยจริงๆด้วย
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
Money Expo สองพันยี่สิบสอง เชียงใหม่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ เชียงใหม่ฮอลล์ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วันนี้มีความคืบหน้าสำหรับคุณผู้ชม หรือว่าแม้แต่นักลงทุนที่เตรียมจะรอซื้อหุ้นกู้ของโลตัสกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีการประกาศเคาะอัตราดอกเบี้ยมาแล้วนะคะสำหรับหุ้นกู้โลตัสค่ะ มีทั้งรุ่นอายุ หนึ่ง ปี หก เดือน รุ่นอายุ สาม ปีนะคะ รุ่นอายุ ห้า ปี แล้วก็รุ่นอายุ เจ็ด ปีค่ะบริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเต็ม จำกัด ผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคชั้นนำขนาดใหญ่แบบ Omni Channel นะคะ และบริหารพื้นที่เช่าในศูนย์การค้าในประเทศไทย ภายใต้แบรนด์โลตัส ประกาศอัตราดอกเบี้ยสุดท้ายสำหรับหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ครบจำนวนทั้ง สี่ รุ่นแล้วค่ะ ประกอบด้วยรุ่นอายุ หนึ่ง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ สอง จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รุ่นอายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รุ่นอายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รุ่นอายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะมีกำหนดชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน สามารถเสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนรายใหญ่และหรือผู้ลงทุนสถาบัน เสนอขายระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้ ผ่านสถาบันการเงินชั้นนำ แปด แห่ง จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ บริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้จากบริษัททิสเรตติ้งจำกัด ในระดับ A บวกนะคะ แนวโน้มอันดับเครดิตคงที่ณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
สำหรับท่านใดสนใจนะคะก็รอวันจันทร์นี้นะคะสามารถจองซื้อกันได้แล้วค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะจัดพอร์ตการลงทุนนะคะกระจายการลงทุนในรูปแบบของตราสารหนี้พันธบัตรรัฐกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบลจ.บัวหลวงนะคะเสนอขายกองทุนตราสารหนี้ภาครัฐตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจนะคะกองทุนนี้ชื่อว่ากองทุนรวมบัวหลวงธนรัฐ หกทับยี่สิบสอง เน้นลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐอาทิตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยหรือพันธบัตรนะคะโดยเปิด ไอ พี โอ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะอายุ หก เดือนอัตราผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขนาดโครงการอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทโดยเสนอขายในราคา สิบ บาทต่อหน่วยผู้ลงทุนจะต้องจองซื้อครั้งแรกขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับบัวหลวงธนรัฐ หกทับยี่สิบสอง จะนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐเช่นตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยหรือพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่กระทรวงการคลังหรือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินเป็นผู้ออกผู้รับรองผู้รับอาวาลหรือผู้ค้ำประกันโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี รวมทั้งกองทุนนี้จะเน้นลงทุนครั้งเดียวโดยจะถือทรัพย์สินที่ลงทุนไว้จนครบอายุโครงการของกองทุนรวม Buy and Hold Fund นะคะส่วนที่เหลือจะไปลงทุนในเงินฝากบัตรเงินฝากตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินตราสารหนี้ของสถาบันการเงินและหรือพันธบัตรรัฐวิสาหกิจและหรือการหาดอกผลด้วยวิธีอื่นๆการทำธุรกรรมการซื้อตราสารหนี้ภาครัฐกับสถาบันการเงินโดยมีสัญญาที่จะคืนตราสารหนี้ดังกล่าวตามวันที่กำหนดในสัญญาค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเห็นการออกกองทุนจากหลากหลายบลจ.เลยนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนกันด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเองนะคะ ทางด้านของบลจ.ไทยพาณิชย์มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจสหรัฐนั้นยังคงเผชิญกับภาวะที่มีความเสี่ยงชะลอตัว หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะ แต่ถ้ามองแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวเศรษฐกิจสหรัฐนั้นก็ถือว่ามีโอกาสการเติบโตได้ค่ะ ดังนั้นเองทางด้านของบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะจึงมีการเปิดกองทุนหุ้น ยู เอส Small Cap Passive ค่ะ สามารถจองซื้อกันได้นะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านคุณนันมนัสเปี่ยมทิพย์มนัสประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด เปิดเผยนะคะว่าสหรัฐยังเป็นประเทศที่ได้รับความน่าสนใจของนักลงทุน แม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะอยู่ในชะลอตัว แต่ระยะยาวเชื่อมั่นว่า จี ดี พี ของสหรัฐจะขยายตัวได้ดี และคาดว่าจะค่อยๆฟื้นตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จากการที่ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสกลับมาผ่อนคลายนโยบายการเงิน และปล่อยให้เศรษฐกิจขยายตัวได้เต็มศักยภาพ เปิดเสนอขายนะคะกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น ยู เอส Small Cap Passive หรือว่า เอส ซี บี อาร์ เอส สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่มีเป้าหมายนะคะสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนี Russell สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยหุ้นขนาดเล็กในสหรัฐกว่า สองพัน บริษัท ครอบคลุมหลายอุตสาหกรรมนะคะ เสนอขายครั้งแรกนะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ขณะเดียวกันกองทุนนี้นะคะต้องบอกว่ามีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเป้าหมายสร้างผลตอบแทนดัชนีนะคะ ใกล้เคียงกับดัชนี Russell สองพัน ด้วยค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถไปขอรายละเอียดนะคะ หนังสือชี้ชวน เพื่อที่จะทำการศึกษา แล้วก็หาโอกาสการลงทุนกันละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ไปคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนเพียงติดตาม ไลน์ Official ที เอ็น เอ็น Wealth เริ่มเป็นเพื่อนกับเราพิมพ์ค้นหา แอท ที เอ็น เอ็น Wealth แล้วเพิ่มเป็นเพื่อน เราจะรวบรวมข่าวสารด้านธุรกิจที่ทำให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ และตอนนี้เราสามารถให้คุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทย จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ราคาทองคำจากสมาคมค้าทองคำและตลาดซื้อขายเหรียญคริปโตตามแถบเมนูข้างล่างนี้ อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไลน์ ที เอ็น เอ็น Wealth
สรุปทุกความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทยและทุกสินทรัพย์ทั่วโลกในช่วง เซ็ต ไฟว์ พี เอ็ม
ทันโลกการลงทุนจากฟากฝั่งตะวันตกก่อนใคร ข่าวเด่นประเด็นร้อนที่มีผลต่อการตัดสินใจลงทุน
มองลึกล่วงหน้าทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันรุ่งขึ้นกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
เจาะลึกบริษัทจดทะเบียนที่มีศักยภาพ พร้อมก้าวทันทุกผลิตภัณฑ์การลงทุนในยุคดิจิทัล
ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น รู้ทันลงทุน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และทุกช่องทางออนไลน์
คำว่าท็อปมีความหมายว่าสูงสุดกว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง มาเปิดมุมมองผู้นำทางความคิดได้ในรายการ Meet the Top รายการที่จะพาไปพบปะพูดคุยกับผู้บริหารชั้นแนวหน้าของเมืองไทยที่ประสบความสำเร็จเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทำธุรกิจ ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
รู้ลึกรู้จริงกว่าที่เคยทั้ง